กลัวเป็นบล็อกอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเป็นเคสผอมค่ะแล้วเราเป็นคนข้างบนเป็นตัวเล็กมาก
อือหือ อืม อืม
ผอมไม่มีเนื้อหน้าอกเลยเห็นเป็นร่องอีกเป็นซี่โครงขึ้นมาอีกนะครับ
ไม่มีเลย ใช่ค่ะ ใช่
เห็นเป็นกระดูก
ใส่แล้วไม่มีความมั่นใจเลยค่ะ
ความยากหนึ่งคือผอมเนื้อน้อยแล้วล่ะสองก็คือกระดูกเนี่ยเป็นกระดูกอกไก่ครับกระดูกเนี่ยมันนูนอยู่ตรงกลาง
อืม
ใช่
วิธีใหม่ที่จะแก้ปัญหาคนผอมเนื้อน้อยที่เป็นอกไก่ได้แล้วก็คือการเสริมเหนือกล้ามเนื้อด้วย
ค่ะ
Motiva บวกกับการทำไฮบริดฟังความรอบด้านนิดนึงก็แล้วกันว่าใต้กล้ามเนื้อไม่ได้
อ่า
เป็นคลิป
เหมาะกับทุกคนบางที่ก็ยังใช้ข้อมูลเก่ามาโฆษณาอยู่ใส่เหนือกล้ามเนื้อ Motiva เนี่ยมันใส่ได้ไม่ใช่ผิวเรียบไม่ใช่ผิวทรายแต่มันเป็น
อืม
ค่ะ
ผิวพิเศษเป็นผิวนาโนซึ่งสามารถใส่เหนือหรือใต้กล้ามเนื้อได้อย่างปลอดภัยซึ่งอันนี้มีวิจัยมาแล้ว
อืม
การฉีดไขมันเนี่ยต้องเป็นแบบ
อืม
full hybrid คนผอมเนื้อน้อยไขมันหายากมากต้องมีเทคนิคพิเศษในการซ่อนแผลแล้วก็ดูดให้มันไม่เกิดปัญหา
ค่ะ
สวัสดีคร
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ับ
กลับมาพบกับรายการ Real Review นะคะที่ Dreamclinicth กันอีกเช่นเคยนะคะวันนี้ก็เนาะ
เสริมหน้าอกไฮบริดนะครับ
ใช่ค่ะ
ใช
ในค่นผอมเนื้อน้อยเนี่ยนะครับ
มากๆคือเห็นเป็นซี่โครงเลยเนาะคุณหมอ
ใช่แต่ว่ากลับมาแบบโอ้โหเหมือน
อืม
คนละแบบ
ธรรมชาติ
ใช
เลย
มากไม่เป็นบล็อกไม่เป็นขอบใดๆเลย
่ อืมใช่วันนี้เราก็จะมาอธิบายกันอีกย้ำอีกครั้งในเรื่องของการเสริมเหนือกล้ามเนื้อหรือเสริมใต้กล้ามเนื้อแล้วก็ซิลิโคนที่จะทำร่วมกับไฮบริดเนี่ยคือเป็น Motiva เนี่ยจะต้องเป็นทรงกลม ergonomic หรือแบบไหนยังไงที่จะเหมาะสมกับเคสนี้เนาะให้คนไข้แนะนำตัวเองกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อสิริพันธ์ณจตุรัสนะคะก็เป็นทำอาชีพเป็นเซลล์นะคะ
อืม
ที่บริษัทซอฟต์แวร์แห่งหนึ่งค่ะ
ค่ะ อืม
ค่ะ
อ๋อเรียกคุณแพทแล้วกันนะ
ใช่ค่ะชื่อแพทค่ะ
คุณแพทอายุ40
ใช่ค่ะ 40แล้ว
อืม
ครับอะไรมีแรงบันดาลใจยังไงถึงอยากจะเสริมหน้าอกตอนอายุ40
คือจริงๆแล้วอะคิดมาตั้งนานแล้วค่ะแต่ว่าก็มีแบบคิดแบบคิดมาเยอะมากแล้วก็แบบเหมือนแบบบางทีเราก็จะเจอเคสหลุดเคสอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็มันเกิดว่าเอ้ยเราเคยใส่บิกินี่มาแล้วแบบทรงมันไม่สวยอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเออถ้าแบบ
อ่า อ๋อ
มาทำแล้วก็น่าจะแบบมีความมั่นใจในการแต่งตัวมากขึ้น
อืม เพราะว่าเราผอมมากเนาะน้ำหนัก 46สูง159
ใช่ ใช่ค่ะใช่
ก็คือว่าผอมมาก
อ่าฮะ
BMI 18ดูรูปก่อนก็จะเห็นแบบเห็นซี่โครงเลยอะร่องซี่โครงถ้าใส่บิกินี่ใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะใช่ใช่
ครับ แต่ปกติก็ไม่ได้ใส่ชุดนี้ประจำอะนะเราก็ถ้าคือทำงานก็ใส่ชุดออฟฟิศอะไรปกติใช่ไหมครับอันนี้เราแบบไปเที่ยวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ไม่ค่อยได้ ใช่ค่ะใช่ อืมใช่ค่ะใช่
ก็คือผอมเหมือนไม่มีเนื้อหน้าอกเลย <laughs> แล้วก็แถมเห็นเป็นร่องอีกเป็นซี่โครงขึ้นมาอีกนะครับเห็นเป็นกระดูก
ไม่มีเลย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ใส่แล้วไม่มีความมั่นใจเลยค่ะไม่สวยตอนนั้นอะใช่
อืม
ก็เลยคิดอยากจะเสริมหน้าอกแต่ว่าทำมันคิดมานานแล้วเหมือนกัน
อยากทำ คิดมานานแล้วค่ะแต่ว่าไม่กล้า
อ๋อ อ๋อทำไมนะดูในรีวิวมาเยอะ
ดูใช่ค่ะดูในรีวิวมาเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็ บางทีคือเช็คข้อมูลมันจะมีแบบพวกเคสหลุดเคสอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
อืม
มีวันหนึ่งอารมณ์ไหนไม่รู้คือแบบอยากทำเพราะว่าเห็นเพื่อนใส่ชุดบิกินี่อะไรเงี้ยหรือว่าใส่ชุดอะไรเงี้ยมันสวยดีเราก็เลยแล้วก็พอดีเพื่อนใกล้ตัวเขาไปทำมาแล้วก็เออสวย
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบตัดสินใจมาทำเลย
ก็เลยเริ่มหาข้อมูลด้วยตัวเอง
เริ่มหาข้อมูลใช่ค่ะ
คราวนี้พอเราสนใจแล้วเรามีการเช็คยังไงบ้างคะว่าเอ๊ะฉันจะทำกับคุณหมอท่านไหนแล้วก็
อืม
กังวลเรื่องอะไรเป็นพิเศษบ้าง
คือหลักๆคือกังวลว่ากลัว เรื่องแรกเลยหาคลินิกก่อนจริงๆมีเพื่อนบอกชื่อมานะคะหนึ่งสองสามสี่แต่ว่าก็ไปไล่ไล่หาแล้วก็เช็คข้อมูลก็ไปถามกับทางเจ้าหน้าที่อะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม อือหือ
แล้วก็ Dream Clinic ก็เป็นหนึ่งในนั้นเนี่ยค่ะก็เข้ามาถามกับทางแอดมินเหมือนกันซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ตอบดี
อื ม
นะคะแล้วก็แบบมีให้ข้อมูลบางส่วนอะไรเงี้ยก็ให้เข้ามาปรึกษาคุณหมอ
อืม ค่ะ
อืม
ประมาณนั้นค่ะแล้วก็จริงๆที่ตัดสินใจคือจริงๆตอนแรกที่ไม่กล้าทำเพราะว่าหนึ่งคือกลัวกลัวเป็นบล็อก
อือหือ
อะไรเงี้ยเพราะว่าเราเป็นเคสผอมค่ะแล้วเราเป็นคนข้างบนมันตัวเล็กมาก
อืม อืม
ก็ลองเข้ามาปรึกษาคุณหมอดูแล้วคุณหมอก็บอกรายละเอียดค่อนข้างละเอียดแล้วก็บอกปัญหาว่าปัญหาเราคืออะไรแล้วถ้าใส่แล้วมันจะเป็นยังไงผลจะออกมาเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
ก็ให้คุณหมออธิบายเลยละกันสำหรับ
อืม
<laughs> ใช่
เคสนี้ว่า
อืม
แก้ไขยังไงจากเดิมที่ตอนวันที่เจอปรึกษาเนี่ยคือพบปัญหาอะไรบ้าง
โอ้อันนี้เคสยากยาก
อืม
<laughs> ยากมากเลยแหละเออถ้าแบบว่าไม่เชี่ยวชาญกันจริงๆเนี่ยอาจจะเผลอไปทำใต้กล้ามเนื้อแล้วอาจจะเจอปัญหาว่านมห่างหรือว่านมไหลผิดรูปได้เลยนะ
อือหือ
ค่ะ
ความยากของเคสนี้คือหนึ่งคือผอมเนื้อน้อยแล้วล่ะสองก็คือกระดูกเนี่ยเป็นกระดูกอกไก่ครับ
อืม ค่ะ
อืม
อันนี้เราอาจจะไม่รู้ตัวมาก่อนว่ากระดูกเนี่ยมันนูนอยู่ตรงกลาง
ใช่ใช่
อืม
กระดูกอกไก่ที่มันนูนมากๆเนี่ยนะครับก็จะทำให้ ความเป็นริ้วเป็นซี่โครงเนี่ยมันยิ่งชัดเข้าไปอีกนะครับแล้ว
อืม
อืม
ก็สองข้างเนี่ยไม่เท่ากันคือ
ค่ะ ใช่
วัดไปแล้วเนื้อนมอะใกล้เคียงแต่กระดูกอะไม่เท่ากันหมอ
อืม
อืม
เลยตัดสินใจว่าคงต้องใช้ซิลิโคนคนละไซส์แน่นอนแล้วล่ะข้างขวาเนี่ยจะเห็นว่ามันจะนูนน้อยกว่าด้านซ้ายอะครับความยากของกระดูกอกไก่ในคนผอมก็คือว่าหมอไม่สามารถจะใส่ซิลิโคนใต้กล้ามเนื้อได้
อืม ค่ะ ค่ะ
คือซิลิโคนใต้กล้ามเนื้อเนี่ยก็จะดีสำหรับคนที่ผอมเนื้อน้อยนี่แหละ
อืม
ถ้าใส่ใต้กล้ามเนื้อได้เนี่ยจะดีตรงที่ว่ามีกล้ามเนื้อเนี่ยมาคลุมบางส่วน
อืม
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 แต่ถ้าผอมเนื้อน้อยแต่เป็นอกไก่แต่มันก็จะเกิดปัญหาว่า อกไก่เนี่ยกระดูกที่นูนอยู่ตรงกลางเนี่ยมันจะดันซิลิโคนออกข้างทำให้
ค่ะ
อืม
ใส่ใต้กล้ามเนื้อในคนเป็นอกไก่เนี่ยหัวนมจะ ออกไปข้างใส่ไปร่องอกก็ไม่ชิดแล้วแถมกล้ามเนื้อที่มันรัดตัวมันจะรัดมากกว่าปกติก็จะดูเป็นลูกมากกว่าแ
อืม อืม
อืม
ทนที่ว่าบางคนบอกว่าใส่ใต้กล้ามเนื้อแล้วจะดูธรรมชาติ
อืม
มันก็จะกลายเป็นไม่ธรรมชาติอะยิ่งเป็นบล็อกมากกว่าเดิมอีก
อื
อื
เป็นลูกเป็นลูกแล้วแถมห่างกันด้วยนะตรงกลางนี่
ค่ะ ค่ะ
3-4 เซนห่างกันตรงกลาง
อืม
ไม่สวยเลยเนาะยิ่งบางคนใส่ใหญ่จนเกินไปถ้าไม่ยืดกล้ามเนื้อซิลิโคนจะผิดรูปถึงขนาดว่าตกไปใต้แผลตกเป็นต่ำจนหัวนมชี้ขึ้นบน
ค่ะ อืม ค่ะ
โอ้อันนี้มีปัญหาจริงๆเพราะฉะนั้น
อืม
คุณแพทย์ก็บอกว่าก็เคยกังวลเรื่องนี้เหมือนกันเพราะว่าบางคนพูดกันว่าเสริมใต้กล้ามเนื้อดีที่สุดแน่นอน
ใช่ อาใช่ก็จะดู
อืม
แต่เขาอาจจะพูดไม่หมดว่าถ้ากระดุมอกไก่มันทำไม่ได้กระดุมอกไก่เนี่ยเจอนะได้สัก
นมสั้น
3-40% เหมือนกันนะคน
ค่ะ
อืม
เป็นเยอะเพราะฉะนั้น
อืม
เรามีวิธีใหม่ที่จะแก้ปัญหาคนผอมเนื้อน้อยที่เป็นอกไก่ได้แล้วก็คือการเสริมเหนือกล้ามเนื้อด้วย
ค่ะ
Motiva นี่แหละ
ค่ะ
แล้วบวกกับการทำไฮบริดคือการฉีดไขมันตัวเองเนี่ยนะครับไปพร้อมกันเลยนะครับ
อืม อืมซึ่งจริงๆ
อืม
นี่
ตรงเนี้ยคุณแพทก็บอกว่า search หาข้อมูลแล้วก็ดูพวกตามกลุ่มตามรีวิวก็เคยไม่มีใครเคยบอกเลยว่าทำถ้าทำใต้แล้วจะเป็นแบบนี้หรือรูปรีวิว่ที่เอามาให้ดูก็ไม่เคยเจอเนาะอืม
ใช่ ใช่ ไม ใช่ค่ะใช่
แต่จริงๆก็คือมีเยอะแต่เขาว่าปิดบังข้อมูลกันไว้
อา
อืม
ค่ะ
ว่าเขาก็จะบอกใต้กล้ามเนื้อดีหมดนะอย่างเงี้ยมันจะ
หรือบางที
อืม
มีข้อมูลแบบเนี้ยในบางกลุ่มถ้าในบางกลุ่ม
ค่ะ
Facebook อ่ะบางทีอาจจะมีข้อมูลที่
อืม
หลบๆกันอยู่แบบนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นฟังความรอบด้านนิดนึงก็แล้วกันว่า
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
ใต้กล้ามเนื้อไม่ได้เหมาะกับทุกคน
เป็นคลิป
อืม
อืม
ส่วนการฉีดไขมันเนี่ยก็บอกว่าปัจจุบันก็ต้องเลือกหมอที่ทำชำนาญนั้นเพราะว่าถ้าทำไม่ชำนาญเนี่ยฉีดไขมันก็มีปัญหาเหมือนกันเพราะอะไรเพราะคนผอมเนื้อน้อยไขมันหายากมาก
ค่ะ
ไขมันที่ต้นขาเนี่ยต้องมีเทคนิคพิเศษในการที่จะดูดแบบซ่อนแผลแล้วก็ดูดให้มันไม่เกิดปัญหาครับเพราะว่าคน
อืม
ใช่
ผอมเนื้อน้อยพอดูดไขมันมาจากขาเนี่ยมันแหว่งได้มันเป็นคลื่นง่ายอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ค่ะค่ะ
ซึ่งถ้าเทคนิคพิเศษในการที่จะเก็บไขมันให้ได้มากที่สุดโดยที่ ไม่มีการแหว่งเบี้ยวของขาเนี่ยก็ต้องเป็นเทคนิคที่หมอที่เรียนมาเฉพาะทางนี่แหละถึง
ค่ะ
จะทำได้นะครับ
อื ม
อืมคือตอนแรกคุณแพทเนี่ยไม่ได้รู้จักเทคนิคไฮบริดมาก่อน
ซึ่ง
ใช่ค่ะไม่ได้รู้จักมาก่อนแต่ว่าพอคุณหมอแนะนำเราก็อ๋อโอเคถ้ามันช่วยลดในเรื่องของความเป็นบล็อกได้อะไรเงี้ยก็น่าจะโอเคอะไรเงี้ยก็เลยตัดสินใจ
อ่า อ่า อืม
ครับ
อีกอันหนึ่งคือในระหว่าง เหนือกล้ามเนื้อกับใต้กล้ามเนื้อค่ะคือสิ่งที่พัดกังวลตอนแรกคือเรื่อง
ค่ะ
ว่ากลัวจะเป็นพังผืด
อื
อือหือ
เพราะว่าคนก็จะบอกว่าคือบางทีเราอ่านข้อมูลแล้วเขาจะบอกว่าพังผืด
ม อืม
มันจะคือถ้าใต้กล้ามเนื้อมันจะน้อยกว่าอะไรเงี้ยคือจะอาจจะไม่
ถ้าต้อง ใช่
อืม
เกิดอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าพอมานั่งอ่านข้อมูลอื่นๆ
อืม
เนี่ยฟังคุณหมอพูดให้ฟังว่าเออมันแบบมันบางทีมันก็จะช่วยมันต้องมีเทคนิคในการเตรียมอะไรเงี้ยค่ะ
ต้องการทำแล้วก็เลือกซิลิโคนด้วยเพราะว่าอันเนี้ยเป็นข้อมูลเมื่อ10
อา
ปีก่อนว่าใต้กล้ามเนื้อเป็น
ค่ะ
ทำใต้กล้ามเนื้อดีกว่าเพราะว่าพังผืดน้อยเนื่องจากว่าซิลิโคนสมัยก่อน
อืม
มันไม่ได้ป้องกันพังผืดเลยนะครับยิ่งซิลิโคนผิวเรียบเนี่ยนะ
ค่ะ อืม
ซิลิโคนเมนเทอร์ผิวเรียบอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ยิ่งเอามาใส่เหนือกล้ามเนื้อนี่พังผืดขึ้นเร็วมากจริงๆนี่คือข้อมูลถูกที่ถูกแต่ว่ามันเป็นข้อมูลเก่า
อืม ค่ะ
แต่ปัจจุบันซิลิโคน
อืม
Motiva มันออกมาใหม่แล้วครับมันเป็นเทคโนโลยีใหม่ไม่ใช่ผิวเรียบไม่ใช่ผิวทรายแต่มันเป็นผิวพิเศษเป็นผิวนาโนซึ่ง
ค่ะ
อืม
สามารถใส่เหนือหรือใต้กล้ามเนื้อได้อย่างปลอดภัยซึ่งอันนี้มีวิจัยมาแล้วบางที่ก็ยังใช้ข้อมูลเก่ามาโฆษณาอยู่ซึ่งเราต้องฟังหูไว้หูด้วยนะใส่เหนือกล้ามเนื้อ Motiva เนี่ยมันใส่ได้แล้วไม่มีปัญหาแล้วจริงๆนะครับ
ค่ะ
คือพอหลังจากที่โอเคเราคุยแล้วเราได้ข้อมูลที่ชัดเจนแล้วคราวนี้เรื่องไซส์ล่ะคะเราต้องการแบบไหนเป็นพิเศษ
ค่ะ คือจริงๆไซส์ก็อยากได้แบบทรงธรรมชาติอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็
อือหือ
มองมาประมาณ250 255ประมาณนั้นนะคะ
อืม
ใช่แล้วก็คุณหมอก็เลือกให้ใกล้เคียงกับสิ่งที่คิดมา
อืม
ถือว่าโอเคอะไรเงี้ยค่ะเราก็มันคือมันไม่ได้ใหญ่ซะจนเกินไปอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้เล็กเกินไปก็ทำให้เราใส่เสื้อผ้าสวยมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
อือหือ ค่ะ
ก็วัดตามความกว้างตัวเนาะเพราะ
ใช่ ค่ะ
ข้างหนึ่งคือ275อีกข้างหนึ่ง255
ค่ะ
แต่ก็หมอให้ option อีกว่าถ้าอยากได้เล็กธรรมชาติลงไปอีกก็ประมาณ220 230 หรือ
อือหือ
205 cc อะไรก็ได้อย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะอืมใช่
อืม
แต่อันนี้เราก็รู้สึกว่าคุณแพทย์บอกว่าก็เนี่ยประมาณเนี้ยชอบประมาณ250
อ่าใช่ใช่ใช่
หมอก็นี่แหละประมาณไซส์นี้แหละนะครับพอดี
พอดีตัว พอดีตัว
การฉีดไขมันเนี่ยต้องเป็นแบบ
อืม
full hybrid
อืม
อืม
full จริงๆเลยนะเพราะว่าคือการฉีดไขมันอ่ะต้องฉีดมาตั้งแต่ไหปลาร้า
อืม
ลงมาจนถึงขอบด้านล่างเลยครับอันนี้คือดีที่สุดคือถ้าเทคนิคที่ฉีดแค่บางส่วนบางคนเนี่ยเขาจะบอกว่าโอ้คุณผอมเนื้อน้อยหาไขมันได้น้อยขอฉีดแค่ตรงขอบแล้วกัน
อืม
ก็จะแก้ปัญหาได้แค่ตรงแถวๆขอบด้านในกับขอบด้านบนแค่นั้นเองนะครับ
อืม อืม
แต่ปัญหาใต้จากไหปลาร้าลงมาล่ะเป็นซี่โครงซี่ที่1ซี่ที่2ข้างบนล่ะ อันนี้ไม่แก้ถ้าไม่ได้ใช้เทคนิคที่แบบ full hybrid จริงๆไม่ได้ฉีดเต็มจริงๆเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นไฮบริดจะไปทำที่ไหนก็ต้องถามหมอด้วยว่าฉีดบริเวณไหนบ้าง แต่หมอแนะนำเลยว่าถ้าผอมเนื้อน้อยเนี่ยอยากจะให้ฉีดตั้งแต่ใต้ไหปลาร้าเนี่ยไล่ลงมาเลย
อืม ถึงว่าสวยขึ้น
ถึง เราจะเห็นว่ามันไม่ได้ดีขึ้นเฉพาะตรงรอบซิลิโคนแต่ว่าเนี่ยดูรูป
<laughs> ถึงว่ามันไม่มี
after เนาะ
ค่ะ
ดีขึ้นมาตั้งแต่เนินหน้าอกมาตั้งแต่เนินไหใต้ไหปลาร้าลงมาเลยถ้า6เดือนเนี่ยไม่สลายก็คือไม่สลายแล้วอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
บางคนกลัวไขมันจะหายจะตายหรือเปล่า ส่วนใหญ่ถ้า1 2 2 เดือนติดก็โอเคแล้วถ้าจะตายนี่2เดือนมักจะไม่ค่อยเหลือแล้วล่ะครับไขมันหายหมดแต่เทคนิคที่ดีเนี่ยฉีดแล้วยังไงจะต้องอยู่แน่นอนนะครับ
อืม อ๋อ อ๋อโอเคค่ะ
ค่ะ คือดูแบบ ซี่โครงมันหายไปหมดเลยเนาะ
อืมใช่ใช่
ก็คือแบบว่า
ลองซี่โครงทั้งแล้วก็ตรงจริงไหปลาร้าก็ยังดูตื้นขึ้นโดยตามไปนะครับ
อ่าใช่
อืม
มาดูแบบเนียนขึ้นถ้าจะโชว์เนินด้านบนเนี่ยก็ดี
ใช่ ใช่
ค่ะ
ขึ้นมากใส่บิกินี่ลิ้นโชว์ได้ 100%เลย
ใช่
งั้นสอบถาม
ก่อนจะชอบใส่แต่เสื้อคอเต่าเดี๋ยวนี้กล้าโชว์แล้วค่ะ
อ๋อ feedback หลังจากทำเป็นยังไงบ้างคะทั้งตัวเองและคนรอบตัว
คือ feedback มีแต่เพื่อนบอกว่าไปทำที่ไหนอยากมาทำด้วยบางคนเขาก็จะเป็นแบบว่าคือบางคนก็มีลูกแล้วหรือมีอะไรแล้วเงี้ยค่ะเขาก็แบบถามรายละเอียดอะไรเงี้ยเขาอยากทำบ้าง
อืม ค่ะ อืม คือมันตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ไหมพอทำแล้วรู้สึกว่าไซซ์แล้วก็ขนาดเทคนิคทุกอย่างมันเป็นยังไงบ้าง
คือรู้สึกมันก็ตอบโจทย์จากไลฟ์สไตล์เราอะไรเงี้ยค่ะก็หนึ่งคือเราใส่เสื้อผ้าเรามั่นใจมากขึ้นเงี้ยค่ะเพราะว่าอย่างเดิมทีคือเมื่อก่อนจะชอบแบบใส่เสื้อคอเต่าเพราะว่ามันจะเห็นตรงโครงอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม
ตรงนี้ก็ช่วยพอใส่คือถึงแม้ว่ากลับมาใส่เสื้อคอเต่าเหมือนเดิมแต่ว่ามันเป็นทรงมากขึ้นเงี้ยก็สวย
อื ม คือสวยทั้งแม้กระทั่งชุดที่มันปิดอยู่เนาะ
อ่า ใช่ปิดก็ยังสวยอยู่ก็เห็นเป็นรูปเป็นร่างอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะแล้ว
ใช่
มีแบบการดูแลตัวเองที่ยากไหมคะเราคิดว่าตอนแรกเราบอกว่าเรากลัวเรื่องความเจ็บ
อื
ใดๆนี่เราทำทั้งแบบเสริมแล้วก็ไฮบริดด้วยมันดูแลตัวเองยากขนาดนั้นไหม
ม ค่ะค่ะ เออไม่ได้ยากเท่าที่จินตนาการมาตอนแรกๆอะค่ะแล้วก็คือคุณหมอเย็บคือตอนแรกก็กลัวเรื่องแผลด้วยนะแต่ว่าพอคุณหมอเขาก็เย็บแผลแบบเนียนมากอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็การดูแลรักษาก็
อืม อืม
มันไม่ได้ยากเท่าที่ตอนแรกจินตนาการมาใช่
ไม่ได้เจ็บอย่างที่คิดด้วยใช่
อืม
ใช่ไม่ได้เจ็บอย่างที่คิดเลยค่ะออกมาจากห้องผ่าตัดนี่ชิล
ไหมครับ
อืม
เดิน
ด้วยความที่เราก็เลือกไซซ์ที่พอดีตัวด้วยเนาะแล้วก็เทคนิคต่างๆที่คุณหมอทำให้
ใช่ ใช่ ใช่
ไม่มีสิบล้อทับแน่นอนอ่ะทีเนี้ย
ค่ะ <laughs> ใช่การเดินเหินอะไรเงี้ยก็สะดวกสบายดีค่ะไม่ได้เกะกะอะไรมากมาย
อา ก็เพิ่มเติมนิดหนึ่งแล้วกันอย่างเคสนี้ก็เลือกเป็นทรงกลม เนาะ
ตรงกลมไม่ใช่ ergonomic นะ
ค่ะแต่ก็ยังได้เนินที่อะก็ดู
ก็
ไม่ได้
ดูธรรมชาตินะครับ
อืม
คือจริงๆจะบางคนบอกว่าเอ๊ะเราจะเพิ่มตังไปทำจากทรงกลมไปทำ ergonomic ดีหรือว่าจะเพิ่มไปทำไฮบริดดีเนี่ย
ใช่อันนี้คือคนที่เข้ามาปรึกษาแล้วเขาจะชอบแบบกังวลไงคุณหมอ
อืม
คือ
อธิบายตรงนี้เพิ่มเติม
งบเราก็ไม่ได้แบบโห full เต็มที่ ergonomic hybrid เนี่ยเราจะไม่ตัดไฮบริดทิ้งหรือว่าเราจะตัดไปทำทรงกลมดี
อืม
อืม
ก็คือจะบอกว่าไขมันสำคัญกว่า
อือหือ
ขอให้เป็น Motiva เนี่ยโอเคแล้วจะกลม
อืม
อืม
หรือ ergonomic เลือกได้แต่ถ้าเราผอมมากขนาดนี้เนาะหน้าอกไม่เท่ากันอย่างเงี้ยนะครับ
อือหือ
คือไฮบริดเนี่ยสำคัญกว่าจะเลือกทรงกลมธรรมดาก็ได้นะครับขอให้เป็นไฮบริดนะครับ
อืม ค่ะ โอเคก็ให้ฝากส่งท้ายเลยแล้วกันนะคะอยากจะให้คุณแพทฝากนิดนึงว่าเราควรจะต้องเช็คอะไรการศึกษาดูข้อมูลอย่างเงี้ยเราเปรียบเทียบยังไงบ้างเพื่อที่แบบทุกวันเนี้ย
อืม ค่ะ
มันมีทุกที่อ่ะก็โฆษณาว่าของตัวเองคือดีคือแบบเทคนิคดีที่สุดหรืออะไรเงี้ยเรามีเทคนิคการดูการศึกษาคุณหมอยังไงบ้าง
ใช่ ค่ะ ใช่ คือจริงๆก็วิธีการศึกษาคือศึกษาทั้งสองด้านนะคะบางทีเราฟังมาว่าอันนี้ไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็จะหาข้อมูลมาเปรียบเทียบว่าเออมันคือมาดูว่าข้อมูลมันถูกต้องหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะคือบางทีเราต้องดูแต่ข้อคือมาฟังแต่ข้อดีไม่ได้บางทีคือเราต้องดูข้อเสียด้วยว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะเราก็ต้องเราก็ต้องเปรียบเทียบให้
อืม อืม อืม
คือต้องหาข้อมูลเพราะว่าบางทีคือเราฟังมาข้างเดียวเราก็ไม่รู้ว่าข้อมูลนั้นจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่ๆบางเดี๋ยวบางทีคือก็เคยเข้าไปอยู่ในกลุ่ม Facebook ที่มันปิดแต่บางทีคือเราฟังมาปุ๊บอย่างเงี้ยเราเห็นข้อมูลมาปุ๊บบางทีเราก็ search หาข้อมูลจากข้างนอกเพื่อที่จะมาดูว่ามันข้อมูลที่เราฟังมามันจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ใช่
โอเค
เพราะว่าจริงๆในสื่อโซเชียลเนี่ยก็มีข้อมูล
หลากหลาย
ที่คนหลายด้านหลากหลาย
ใช่ค่ะใช่
พูดไม่หมดก็เยอะอย่างเงี้ยนะพูดแบบกลับด้านขาวเป็นดำเลยก็มี
ใช่ ใช
นะ
่ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นจะดูแค่กลุ่มแค่บางกลุ่มนะครับ
ใช่
ค่ะ
อืม
search ให้หมดเลยนะครับใช้ search engine ด้วยไม่ใช่ใช้แต่ Facebook แค่นั้นนะครับ
คือแบบอันเนี้ยเป็น trick ง่ายๆเลยที่คนไข้ Dreamclinicth เนี่ยจะทำกันคือเวลาเห็นใครทำมารีวิวเขาจะ inbox ไปเลยขอดูเลยขอถามเลยเพราะบางทีเราดูแค่รูปแบบทำที่นี่ค่ะแล้วก็เป็นรูปดันหน้าอกใหญ่ๆสวยๆมันอาจจะ
อืม ใช่ อืม ค่ะ
แล้วตอนที่ไม่ดันล่ะเป็นยังไงแผลเป็นยังไงอะไรเงี้ยคือบอกเลยเคล็ดลับคือคนไข้ดีมคือจะทักไปหาคนที่ทำก่อนปรึกษาก่อนอะไรเงี้ยซึ่งพอคนที่ทำเราก็อยากจะแชร์เนาะเพื่อที่จะให้ทุกคนออกมาสวยๆเหมือนกันอย่างเงี้ยลดการเกิดปัญหาให้ได้น้อยที่สุดถ้าไม่ชัวร์ก็ทักมาปรึกษาคลินิกก็ได้ลองดูเพราะว่ารีวิวของดีมเราก็ให้ดูแบบไม่ดันทรงไม่อะไรเลยคือให้ดูทั้งวิดีโอทั้งภาพทุกอย่างชัดๆเลยเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ใช่ค่ะใช่ ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ
หรือจะดูใน YouTube เรียนรีวิวนะครับของ
อืม
Dreamclinicth ก็จะเห็นเค่สที่หลากหลายมีทั้งฉีดแล้วก็ไม่ฉีดไขมันมีทั้งเหนือและใต้กล้ามเนื้อมีทั้งไซส์เล็กแล้วก็ไซส์ใหญ่
ใช ค่ะ อืม
สาวแท้สาวสองมีหมดมีทุกอย่างเพราะฉะนั้นก็เข้าไปดูได้นะครับเคสใหม่เคสแก้มีหมดนะครับ
ใช่ เนาะ เนาะก็ฝากเอาไว้สำหรับใครที่อยากจะดูแล้วก็ให้ประเมินตัวเองด้วยเนาะคุณแพทคือว่าเราควรจะทำเทคนิคไหน
ใช่ค่ะ ใช่
เราแบบคาดหวังยังไงแล้วก็อย่างของดีมเราก็จะแนะนำให้ตรงไปตรงมาที่สุดสำหรับทุกเคสให้ออกมาดีอยู่แล้วนะคะสำหรับวันนี้ใครที่สนใจนะคะอยากจะลงนัดปรึกษานะคะก็สามารถ
อืม ค่ะ ใช่
inbox เข้ามาสอบถามคิวของคุณหมอได้เลยนะคะแล้วก็ใครสนใจโปรโมชั่นอะไรก็ลองสอบถามกันเข้ามาดูนะคะแล้วยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณคุณแพทแล้วก็คุณหมอทรงยศมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณหมอค่ะ
ครับครับ ขอบคุณที่ติดตามชมรายการจาก Dreamclinic นะครับ Dreamclinic ยังมีสาระน่ารู้เกี่ยวกับการศัลยกรรมความงามให้สวยอย่างปลอดภัยอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆจาก Dreamclinic นะครับขอบคุณครับ